บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้คนดูจะดูเยอะหรือเปล่านะครับแต่ช่างมันกูอยากทำ สวัสดีทุกคนด้วยครับผมซูเปอร์เดนเองนะครับและนี่ก็คือช่วงอยากเล่าให้ฟังนะครับผมไม่รู้กูคิดชื่อช่วงแบบนี้ออกมาได้ไง <laughs> จู่ๆกูก็อยากตั้งชื่อนี้โอเคไปไม่มีอะไรมากซึ่งเรื่องเล่าวันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการเรียนในช่วงโควิดที่ผมประสบพบเจอมานั่นเองครับผมนะไม่รู้จะสนุกไหมแต่ยังไงก็อยากให้ฟังนะครับ <laughs> อยากให้คนในอนาคตรู้ว่ารุ่นกูก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากูต้องมานั่งเรียนวันเว้นวันเนี่ยซึ่งทุกคนก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าในช่วงปี 2020 มันเกิดวิกฤตการณ์โควิดนะครับผมโควิด -19 นั่นเองครับผมรัฐบาลเลยมีการจัดอะไรต่างๆซึ่งรวมถึงการมาโรงเรียนด้วยครับผมนะซึ่งก็คือต้องมาเรียนวันเว้นวันนะครับผมระหว่างเล่าผมก็อาจจะมีคลิปประกอบด้วยครับผมนะคลิปมันอาจจะวนไปวนมาผมพอพูดง่ายๆขี้เกียจถ่ายเยอะนะครับเปลืองเมมครับนะมาพูดมานานแล้วเราเริ่มมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผมไม่รู้โรงเรียนอื่นเปิดพร้อมกันหรือเปล่าแต่โรงเรียนส่วนใหญ่จะเปิดประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับผมนะก็คือ1กรกฎาคมนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปเรียนวันที่1หรอก <laughs> กูเลขคู่ไงกูไปวันที่2นะครับสิ่งที่เลขคู่เลขคี่ส่วนใหญ่จะต้องเจอก็คือเรื่องเพื่อนเนี่ยแหละนะผมรู้ทุกคนไปโรงเรียนอ่ะแม่งอยากเจอเพื่อนกันนะครับเพราะว่าทุกคนมันก็อยากไปพบเพื่อนของมันอ่ะนะแล้วพอมีการแบ่งเลขคู่เลขคี่เนี่ยคือเพื่อนมึงอ่ะสมมติมึงมีกลุ่มอ่ะสมมติมึงมีเพื่อนสนิทอยู่แค่2คนเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนสนิทมึงอีก2คนอ่ะไปอยู่วันเลขคี่แล้วมึงอยู่วันเลขคู่กันมา <laughs> มึงเข้าใจความรู้สึกตัวเองว่าเราจะเป็นยังไงแน่ไหนจะรวมถึงเรื่องการเรียนด้วยเนี่ยเพื่อนผมแม่งบ่นเลยหามาวันปกติทุกวันกูยังแทบเรียนไม่รู้เรื่องแล้วไอ้ห่าทีนี้มาให้มาเรียนวันเว้นวันกูยิ่งโง่ขึ้นไปกว่าเดิมอีกที่ไปเรื่องนี้ก็จะมีการเรียนออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะผมนะถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยบอกเลยมึงบอกลาได้เลยนะมึงไม่รู้เรื่องหรอกนะถึงขนาดคนมีอินเทอร์เน็ตอย่างกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลยไอ้ห่าเสียงรบกวนหาเหี่ยวอะไรเยอะแยะไม่รู้คืออินเทอร์เน็ตบ้านกูที่กูติดไว้อะคือโดนลมเป่าฟู่เดียวแม่งสัญญาณดับแล้วแล้วกูก็ต้องมานั่งเชื่อมเน็ตใหม่ไงแล้วเชื่อมทีแม่งเกือบครึ่งชั่วโมงและเรื่องสำคัญก็จะมีอีกนั่นก็คือการจัดโต๊ะเรียนแล้วก็การเข้าแถวนะครับนะคือโต๊ะก็บอกไว้2เมตรนะแต่ห้องกูแบบห่างกันประมาณเมตรกว่าๆคือเอื้อมมือก็ถึงแล้วอ่ะมัน2เมตรยังไงวะชิบหายเอาตรงๆเลยต่อให้คุณบอกให้เขาเว้นระยะห่างแค่ไหนเข้าแถวเว้น2เมตรนั่งเรียนเว้น2เมตรจบจากนั้นทำแม่งเดินกอดคอกันโอ้โหจนจะจูบกันอยู่แล้วชิบหายและไหนจะเรื่องการใส่แมสไปโรงเรียนอีกคือใส่แมสใส่แม่งทั้งวันอ่ะใส่จนกูหายใจไม่ออกคือไม่ได้ตายเพราะโควิดหรอกกูจะตายเพราะขาดอากาศหายใจเนี่ยชิบหายกูนั่งใส่แมสเรียนอยู่ไอ้ห่าแม่งเวียนหัวชิบหายทนไม่ไหวถอดแม่งเลยซึ่งอาจารย์แกก็บอกไว้แล้วนะไม่จำเป็นต้องใส่ตลอดก็ได้ก็ต้องมีการถอดออกบ้างเพราะว่าบางคนมันก็อึดอัดไงใครแม่งจะมาใส่ทั้งวันโอ้โหกูตายพอดีอย่างนั้นรู้อยู่แล้วในการใส่แมสหน้าร้อนอย่างเงี้ยคือแม่งอึดอัดครับผมนะคือประเทศไทยมันเป็นเมืองร้อนร้อนชิบหายคือถ้ามีอูฐมาเดินนี่กูใช่แล้วเนี่ยซึ่งการเรียนการสอนเนี่ยอาจารย์แกก็จะเข้ามาสอนตามวันตามวันไงคือว่าสิ่งที่ผมเจอที่สุดจากอาจารย์คืออาจารย์แกลืมเว้ยแกหลงแกเดินเข้ามาวันนี้เลขอะไรเหรอคือพอมันสอนสลับวันกันไปสลับวันกันมาเวลาให้งานเนี่ยเด็กมันก็งงอาจารย์ก็งงอะคืออาจารย์บางคนเดินเข้ามาพูดถึงเรื่องงานที่สั่งไว้คือกูเพิ่งมาวันแรกเพื่อนแม่งบอกอาจารย์เลยใช่ไหมว่า อาจารย์คือเพิ่งเจอกันวันแรกอาจารย์อ้าวเหรอนึกว่าเคยเจอกันแล้วไม่ใช่แค่เด็กนักเรียนอาจารย์ก็งงนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องการเรียนออนไลน์ครับผมนะซึ่งใครที่ไม่ได้มาเรียนเนี่ยก็จะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับคนที่เข้าเรียนออนไลน์ส่วนมากน้อยน้อยเพราะแต่ละคนเนี่ยมันก็มีธุระของตัวมันเองไงบางคนแม่งตื่นสายบ้างบางคนแม่งยังไม่ตื่นบางคนแม่งทำงานบางคนแบบไปทำธุระเนี่ยเพราะบางคนเขาก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยไงเรื่องเรียนพอที่นึกได้ก็มีประมาณนี้แหละโอเคเรามาต่อกันเรื่องสังคมดีกว่าเอามาจากประสบการณ์ล้วนๆที่ได้ประสบพบเจอมาตั้งแต่เปิดเทอมนะครับหนึ่งเลยเกี่ยวกับเพื่อนเหงาชิบหายแต่ละกลุ่มมันก็มีกลุ่มเพื่อนของตัวมันเองนะครับผมแต่พอมันขาดหายไปไปอยู่คนละวันเงี้ยเหมือนมึงมีตัวแต่ว่ามึงลืมขาไว้ที่บ้านอะแบบนั้นแต่ยังดีที่ยังมีเพื่อนเดินไปด้วยกันอยู่ก็ยังพอช่วยคลายเหงาได้แต่คิดดูถ้าใครสมมติแบบมันมาเรียนวันเดียวแล้วเพื่อนมันไปอยู่อีกวันหนึ่งโอ้โหโคตรเหงาซะยิ่งกว่าเหงาบอกเลยอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากปากเพื่อนผมเลยนะครับคือมันบ่นให้กูฟังเลยแบบไอ้เหี้ยเอ้ยคนที่กูชอบแม่งอยู่คนละวันกับกู รู้เลยว่ามึงมาเรียนเพราะอะไรนะครับส่วนมากโรงอาหารในโรงเรียนอ่ะทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าคนแม่งเยอะนะครับนะปกติตอนกูไปโรงอาหารตอนเที่ยงเนี่ยโอ้โหคนแม่งแน่นชิบหายกูนึกว่ามาชุมนุมอะไรกันแต่พอเป็นโควิดอย่างเงี้ยแม่งโล่งสบายดีกูอยากให้โรงอาหารเป็นแบบนี้มากเลยคือคนน้อยๆนี่แหละไม่ต้องเยอะนะเยอะเกินกูหายใจไม่ออกแต่ก็มีข้อเสียก็คือมึงไม่ได้เจอเพื่อนมึงแหละพอมันมีการเรียนวันเว้นวันขึ้นมาคือกู save อย่างนึงคือกู save ตังค์กูเองเนี่ยครับนะแอบไปวันเว้นวันนี่ดีเลยนะกูจะได้ประหยัดค่ารถโดยสารในฮะซึ่งข้อดีที่ผมชอบก็คือ1 save ตังค์2คนในโรงอาหารในโรงเรียนน้อยดีมีแค่นี้แหละที่กูชอบซึ่งไอ้โควิดเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทุกคนไปขอบคุณมันมากนะครับผมนะถึงมันจะมีข้อดีบ้างแต่ข้อเสียมันก็มีเยอะเหมือนกันนะผมนะไหนจะเรื่องประชาชนตกงานไหนจะเรื่องบาดเจ็บป่วยติดเชื้อกันอีกเรื่องหน้ากากแมสขาดตลาดก็มีเหมือนกันนะครับนะและก็เรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆแล้วก็เรื่องอะไรเยอะแยะมากมายนะผมนะผมว่าคงไม่มีใครที่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอกครับผมแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องหาปัญหาแล้วก็หาวิธีแก้ไขแล้วก็ปรับตัวไปกับมันนะครับนะผมไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยมันจะจบลงตอนไหนแต่ผมอยากอัดคลิปแบบนี้ไว้แบบบอกตัวเองว่าในอดีตมึงเคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับนะถือว่าเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆก็แล้วกันที่ประสบพบเจอนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วผมขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ดูรับชมจนจบนะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับผมนะไม่บังคับนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเย้